ครับผมวันนี้ก็มารีวิว MU-X ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับผม สวยงามมากครับ ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้นะครับ เตรียมรถไว้รอแล้ว ขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอกู่เกี้ยวด้วยนะครับ ครับตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,364,000 นะครับ มาดูรอบๆคันกันครับ ไฟหน้าเป็นบาร์ LED นะครับ ล้อแม็กขอบ 18 สวยงามครับตัวนี้ เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันนะ สวยงามมากครับผม จอ สวยงามมากครับผม ภายในกว้างมากนะครับตัวนี้ ครับ ด้านท้ายของเรานี่ก็จะเปิดแบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ กดแช่เลยครับ ปล่อย ปิดลงครับ กดแช่ไว้เหมือนเดิม 3 วิ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สอบถามผมเข้ามาได้ทางเพจนะครับ พร้อมบริการถึงบ้านครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม